สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกท่านจะได้ชมวิธีการแปรรูปผลิตภัณฑ์กระจูดของกลุ่มสตรีสหกรณ์เกษตรศุภนิมิตอำเภอชะอวดนะครับ ว่ากลุ่มเขาเนี่ยมีความเป็นมาอย่างไรบ้างทำอะไรกันบ้าง และผลิตภัณฑ์กระจูดที่ว่านี้คืออะไร ไปชมกันเลยครับ
ตอนนี้ด้านหลังของผมก็เป็นลานตากกระจูดนะครับ ที่เราเห็นกันก็คือชาวบ้านก็จะเอาเก็บกระจูดมา แล้วก็มาตากแห้งก่อนนะฮะ แล้วก็ค่อยไปนำไปสู่กระบวนการผลิตขั้นต่อไป
หลังจากที่กระจูดตากไว้แห้งแล้ว ชาวบ้านก็จะนำกระจูดมารีดให้แบน โดยใช้แท่นซีเมนต์ทรงกระบอกในการรีดต้นกระจูด แล้วจากนั้นก็จะนำไปรีดด้วยเครื่องรีดอีกรอบหนึ่ง
ตอนนี้เราก็ได้ใบกระจูดที่รีดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะไปให้พี่มิ้งที่อยู่บ้านตรงข้ามทำให้เราดูนะครับ เชิญตามมาเลยครับ
ชาวบ้านหนึ่งคนจะสานกระจูดได้ประมาณ 8-10 ใบต่อวัน โดยแต่ละใบจะใช้เวลาสานประมาณ 1 ชั่วโมงขึ้นอยู่กับขนาด หลังจากสานเสร็จแล้วทุกคนจะนำมารวมกันเพื่อแปรรูปอีกรอบหนึ่ง แต่ละครั้งในกลุ่มจะมีงานเข้ามาประมาณ 1,000 ถึง 3,000 ชิ้น และกลุ่มจะกระจายงานให้กับชาวบ้านสาน โดยที่ชาวบ้านจะได้ค่าแรงชิ้นละประมาณ 30-50 บาทต่อชิ้น
ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่กลุ่มอาชีพสหกรณ์เสื่อกระจูดหมู่3เคร่งแล้วฮะ ก็เราจะมาให้เขาทำกระจูดต่อจากอันนี้นะฮะที่เราได้มาจากชาวบ้านนะฮะ ตอนนี้เราเข้าไปดูกันดีกว่า ว่าเขาจะทำอย่างนี้ต่อแปรรูปต่อเป็นยังไง ได้ยินว่าเขาส่งขายไปที่ต่างประเทศด้วย เราไปดูกันครับว่าเขาทำกันยังไง แล้วก็มาอยู่กับพี่มะลิแล้วนะครับ ตอนนี้พี่มะลิกำลังที่จะทำกระจูดของเราใบนั้นนะฮะ ตอนนี้เขากำลังลงกาวอยู่ ดูเลยครับ หลังจาก ที่ทากาวลาเท็กซ์นะฮะลงกาวเขาเรียกว่าลงกาวแล้ว ก็ทำรูป เสร็จแล้วเตียงก็นี่ได้เป็นกระเป๋านะฮะ ก็เอามาตากแดดประมาณ2 ชั่วโมงนะฮะ
เฮ้ยตุตี้นะกินไปตัดไปเรื่อยๆได้หรือไม่ตัดก็ได้หรอก
คุณครับ ทีนี้เราก็ได้กระเป๋ากระจูดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ
อะไรแหละช่วยหน่อยหนึ่งลูก
แต่อาจจะต้องตากแดดอีกสักหน่อยหนึ่งเพราะมันยังเหนียววานิดอยู่เลยนะครับ โอเคครับผมขอบคุณครับ และนี่เป็นหนึ่งในโครงการดีๆของมูลนิธิศุภนิมิตแห่งประเทศไทย ที่ส่งเสริม ให้คนในชุมชนมีงานทำและมีรายได้เสริม เพื่อตามความตั้งใจที่ว่าพัฒนาพื้นที่แบบพึ่งตนเองและยั่งยืน